สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ดวงความรักภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรมา เราจะมาดูกันดูเหมือนว่าด้านการเงินของคุณตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลย เพราะว่ามีเงินเข้ามาในกระเป๋า แบบไม่ได้ขาดมือหรือเปล่า แล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่โชคดีนะ มีเพื่อนที่ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเราจะทุกข์ร้อนหรือว่าเราจะสุขทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้คุณผ่อนคลายไปได้ ให้คลายเครียด อีกกรณีหนึ่งก็คือเรามองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเมื่อก่อนหน้านี้อยู่กันแบบว่าน่ารักจังเลย อยู่กันแบบครอบครัวมีความสุขดี แต่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นอดีตแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยกำลังจะมองหางานใหม่ๆไหม หรือไม่ก็อยากที่จะได้งานใหม่ๆทำ แล้วในอนาคตนี้คุณจะมีงานเข้ามาให้คุณต้องได้โชว์ฝีมือ หรือไม่ก็จะได้มีการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสภาวะตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะแบบนิ่งๆ แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานหรือว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่เวิร์ก เดี๋ยวอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาก็ได้ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใครไหม มีความระแวงสงสัย รวมถึงมีความรุนแรง แล้วก็อาจจะกำลังปองร้ายใครอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็มีการวางแผนที่แบบว่าแยบยลแต่ว่าแฝงไว้ด้วยแผนร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย ระวังนะคะเพื่อนๆ พลังแห่งการทำลายล้างมันจะถูกเปิดเผย ก็ถ้าเกิด ให้อภัยได้หรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราคิดร้ายหรือว่าคิดในแง่ลบอย่างเงี้ยก็ เปลี่ยนความคิดเป็นคิดบวกแล้วก็ทำดีดีกว่าไหมคะขออภัยนะคะเราทำนายตามหน้าไพ่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีพลังงานแบบนี้ก็ทิ้งมันไปข้ามมันไปนะคะเราหมายถึงดวงโดยรวมนะคะ ดวงความรักภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเพื่อนๆที่เกิดราศีกรกฎดูเหมือนว่า เพื่อนๆเนี่ยอยากได้ ความรักที่ดีๆหรือไม่ก็จากชายหนุ่มหรือไม่ก็หญิงสาวที่แบบว่ามีพลังงานที่ดีๆกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มันเงียบจังวะความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยตอนนี้ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเงียบนิ่งไปใช่ไหม แล้วคุณก็อยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย หาใครปรึกษาหรือว่าอยากจะปรึกษาใครแต่ว่าดูเหมือนว่าอืม มันไม่น่าปรึกษาเลยวะเก็บไว้คนเดียวดีกว่าคือคุณน่ะอยากอยู่กับตัวเอง ประมาณว่าอยู่ในโหมดโลกส่วนตัวสูง ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนว่าคุณเนี่ยอยากจะรักษามันเอาไว้แต่ว่ามัน เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมมันรักษาไม่ได้อะ ก็มีความหวงหึงแหละแต่ว่ามันไม่อยู่ในสถานะที่เราจะหึงหวงคือเราเอื้อมไม่ถึงในตำแหน่งนั้นแล้วแล้ว คุณกับเขา หรือว่า คนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าเออดีแล้วบล็อกบล็อกกันไปได้ก็ดี มันทำให้เรารู้สึกว่าอืมมันคลายเครียดแล้วก็ มีความสุขดีๆหรือไม่ก็เฮ้ยเย่เรา หลุดพ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็มุ่งมั่นเดินหน้าไปตามหารักแท้หรือไม่ก็ตามหาสิ่งที่มันดีๆหรือไม่ก็ไม่เอาแล้วเรื่องราวที่มันน่าปวดหัวน่าเบื่อหน่ายหรือไม่ก็ปัญหาเดิมๆซ้ำซากอะไรเงี้ยคุณก็พร้อมที่จะแบบทำตัวโสดแล้วก็ คือไม่อยากผูกมัดไม่อยากผูกพันกับใครแล้วฉันก็จะไปหาความสุขของฉัน แต่คุณน่ะยังมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอาจจะมี บุตรหลานหรือไม่ก็ภาระ หนี้สินหรือไม่ก็ อะไรก็แล้วแต่ที่มันยังต้องแบกรับอยู่เรามองว่าเกี่ยวกับพวกเด็กๆอ่ะคุณจะต้องรับภาระตรงนี้แล้วก็ยังมีปัญหาตรงนี้ที่ยังเคลียร์ไม่ได้ แต่ก็อยากเคลียร์ไหมอยากเคลียร์ ถามว่าจะเคลียร์กันได้ไหมก็มองว่าจะเคลียร์กันได้นะด้วยการที่พูดกันดีๆแล้วก็ อาจจะมีการจับไม้จับมือกันแล้วก็ลงเอยกันด้วย ความรู้สึกที่มันดีๆดวงความรักของคุณก็คือ คุณน่ะอยากให้มีความรักที่ดีๆ แล้วก็จับมือกันเคียงข้างกันไปอยากจะมีโมเมนต์ที่แบบว่ามีความสุขกันแบบเดิม แต่ว่ามันต้องรอไปสักระยะหนึ่ง เรามองว่าปลายปลายเดือนเลย คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือไม่ก็ความรัก มันจะได้มีอะไรที่มันสดใสสำหรับชีวิตเรา ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ มันจะมีอะไรที่เราพูดไปแล้วนะ ช่วงนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เราพูดไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากให้มีความสุขสดใสสำหรับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักก็คือเดี๋ยวต้องรอไปปลายเดือนนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง ไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์กัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณมีประเด็นด้วยหรือว่าคนที่คุณถามถึง มันจะได้มีการพูดคุยเคลียร์กัน มันจะมีการมาพบเจอกันแล้วก็เคลียร์กัน แล้วก็ได้รับการประกาศอะไรรับ เออ ที่มันอะไรที่มันชัดเจนอะข้อมูลข่าวสารที่มันชัดเจนแล้วเอามาพูดกัน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวชีวิตของคุณจะมีความสุข แล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ หรือไม่ก็ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหา เครียดหาทางออกไม่เจอ อย่าอยู่คนเดียวนะคะ ให้รีบไปปรึกษา เพื่อนฝูงของเรา หรือไม่ก็คนใกล้ชิดใกล้ตัว หรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่ให้การเคารพนับถือ หรือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ หรือไม่ก็คนที่รู้สึกว่าเออ อ่อนโยนต่อเรา หรือไม่ก็คนที่เราเคยปรึกษาอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปปรึกษาเขานะคะ อย่าคิดแล้วก็ตัดสินใจคนเดียว อย่าอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ ทีนี้เราจะมาถามเราแมนเจอร์ว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อไป โรแมนเจอร์อยากบอกอยากแนะนำว่าถ้าเกิดจะคุยกันให้คุยภาษา หัวใจหรือไม่ก็คุยกันดีๆ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะโกรธกันแล้วเราจะโมโหกันแล้วอย่างเงี้ยให้หยุดคุยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณอยากได้ความรักความโรแมนติกมากๆเลยใช่ไหม แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะอยากอยู่อ้อมกอดของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง คืออยากจะเคลียร์จะพูดคุยกันสองคนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าสามารถพูดคุยเคลียร์กันได้นะ คือมันจะได้ลงตัวถ้าเกิดมากคนก็มากความ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่า คุณกำลังหลงรักใครหรือว่าแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็เดินหน้าเต็มที่เลยค่ะ อีกนิดเดียวเขาก็จะมาอยู่ในอ้อมกอดของคุณแล้วนะคะโรแมนเจอร์อยากบอกอยากแนะนำว่าชีวิตรักของคุณเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเด็กๆเข้ามาแทรกใช่ไหมทำให้เราได้จัดการอะไรเนี่ยไม่ได้สะดวก หรือไม่ก็มันเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการคิดแล้วก็การตัดสินใจ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าอยากให้คุณเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงหรือไม่ก็มีการเคลื่อนไหวหรือไม่ก็มีแรงจูงใจในการคิดแล้วก็ตัดสินใจอย่ามัวแต่แบบว่าเอ้ยทิ้งสภาวะตัวที่แบบว่าไม่อยากทำอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่าทำแบบนั้นเลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าคุณน่ะจงตั้งอกตั้งใจแล้วก็ขอให้มีสมาธิแล้วก็เอาใจใส่กับงานหรือไม่ก็สิ่งรอบตัวรอบข้างของเราหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณจะแบบไม่สนใจอะไรเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าขอให้คุณเนี่ย มีความกล้าหาญแล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจ อย่ามัวแต่ลังเลอยู่นะคะ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆที่เกิดราศีกรกฎไว้แค่นี้คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะคะเป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าไม่จริงไม่ใช่ทั้งหมดก็ทิ้งมันไปนะคะคิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะคะส่วนท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตเราก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์สำหรับชีวิตของเพื่อนๆโดยเร็ววันนี้potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิก แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปส่วนท่านใดที่หลงเข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอร้องนะคะกดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆให้เราด้วยได้ไหมคะสำหรับวันนี้ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ